มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนดีอย่างนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น มีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน จะมีเพียงสองเราต่อจากนี้ แค่เธอกับฉัน
Lost in stars, reaching for who we are. Lost in Mars, never going down for what? Won't you follow me, my dear?
I've got plans for you up here. So this one last chance. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting for only you, my dear. Lost for words, baby, baby, lost in love, lost for cause, but now I found you. Won't you follow me, my dear? I've got plans for you up there, oh yeah. So there's one last chance. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting for only you, my dear. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting for only you, my dear. Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And This time around, yeah, I will be waiting for only you, my dear, my dear, my dear.
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร
เจอกันที่แรกครั้งแรกที่ร้าน JT ค่ะ คือตอนนั้นหนูพาญาติไปซื้อแอร์ แต่ทุกคนไม่ต้องไปซื้อแอร์เหมือนหนูนะ เพราะว่าหนูตกมาแล้ว <laughs> ก็เจอคุณเจที่ร้าน JT แล้วคุณเจเขาก็มาขายแอร์ให้
นะครับคือจังหวะที่เขากำลังเดินมาซื้อแอร์ ผมก็นั่งทำงานอยู่พอดีแล้วชแวบไปเห็นแล้วแบบมันเตะตาปุ๊บผมก็รีบมองไปเลยแล้วจังหวะที่เดินเข้าร้านผมก็วิ่ง คือตอนแรกจะเป็นพี่พนักงานที่ขายอยู่นะครับแต่ว่าพอผมเห็นปุ๊บผมก็รีบรีบวิ่งไปขายเองเลย แล้วก็ ไปถามน้องชายว่าคนนี้เป็นใคร อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยก็สรุปว่า เป็นคนใกล้กันเองนะครับก็มาเจอกันที่ร้าน JT นี่แหละครับ ตกลูกค้า
ความประทับใจที่มีกับคุณเจนะคะ คุณเจเขาเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ คือบางอย่างหนูมองข้ามแต่คุณเจเขาก็จะเตือนแล้วก็ทักถามตลอดว่าเธอทำอันนี้หรือยัง เธอทานข้าวหรือยัง คือคุณเจเขาเป็นคนใส่ใจมากๆค่ะ ก็ประทับใจในส่วนนี้ของเจมากๆค่ะ
สำหรับผมนะครับก็ เห็นชมพู่ทำงาน ปกติเนี่ยผมจะไม่ได้ทำงานเยอะแบบชมพู่คือเขาเป็นคนที่ขยันมากตอนที่ทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ยก็คือตั้งแต่เข้างาน8 โมงแล้วก็ เลิกงาน ปกติ4 โมงเย็นแต่ว่าทำโอทีบางทีเนี่ย2 ทุ่มบางทีจนเที่ยงคืนก็มีครับวันอาทิตย์ที่หยุดงานก็ไปทำโอทีก็มีจนกลับมาอยู่บ้าน ก็ก่อนที่จะมาทำงานที่ร้านก็คือไปเป็นครูปกติก็เลิกไม่เลิกเหมือนชาวบ้านเขาก็ไปเลิก2 ทุ่มบ้าง3 ทุ่มบ้างอย่างเงี้ยครับแล้วก็ อีกความประทับใจหนึ่งถ้าทุกคนเคยดูซีรีส์หรือว่าดูหนังที่มีนางเอกที่แบบ ชอบเอาใจ พระเอก นี่แหละครับคือเป็นคนที่แบบคลั่งรักบอกรักทุกวันกอดทุกวันอะไรเงี้ยครับเป็นคนที่อบอุ่นประทับใจตรงนี้แหละครับ
คำมั่นสัญญาที่จะมีให้กับคุณเจนะคะ คือหนูจะเป็นคนที่ดีในทุกๆวันแล้วก็รักเจแบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นคนที่ขยันมากขึ้นแล้วก็ เป็นคนที่เก่งและดีให้คุณเจค่ะ
คำสัญญาของผมนะครับ คือถ้าทุกคนนะครับในที่นี้นะครับเปิด Facebook ขึ้นมาแล้วเจอผู้หนึ่งที่ ไปเที่ยว ที่ไกลๆไปเที่ยวที่สวยๆได้ของใหม่ๆหรือว่า ได้อะไรที่แบบรู้สึกว่าโชคดี ผมจะทำให้ผู้หญิงคนนี้ครับเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด ครับผม
หนูมี บางอย่างอยากจะบอกเจ <laughs> อยากจะบอกเธอว่า เธอคือความลงตัวในชีวิตของฉันนะ
เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนดีอย่างนี้ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป No แค่เธอกับฉัน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ No มากกว่านั้น ยิ่งมีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรา